สวัสดีครับ อยู่ช่อง SPW MANGA ครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกะการ์ดวันพีชนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการ์ดวันพีชที่แถมกับไอศครีมวอลนะครับ ก็จะเป็นภาคใหม่นะครับ เป็นภาคเกาะเฮดเอกนะครับ ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยผมก็เก็บของภาค เป็นภาควาโนะนะครับ ภาคโฮเค้กนะครับ แล้วก็เป็นภาคของโดฟามิงโกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็เก็บครบครับ เก็บครบทุกใบเลยนะครับผม ก็อันนี้เนี่ยผมไปได้มาจากกลุ่มใน Facebook นะครับ ก็ขายเป็นแพ็คนะครับ100ใบ 250 บาทรวมส่งนะครับ ก็ตกใบละ 2.50 บาทนะครับ ก็ถ้าปกตินะครับ ถ้าจะเก็บการ์ดแบบนี้ครับ ต้องเจอเป็นรถไอศครีมวอลนะครับ แล้วก็ซื้อไอติมถึงจะได้การ์ดตัวนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าพี่แม่ค้าเขาไปเอามาจากไหนครับ เยอะมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าชอบตัวละครตัวไหนในภาคนี้นะครับผมก็จะได้ตัวละครตัวนั้นไหมนะครับลุ้นไปพร้อมกันครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษที่เป็นการ์ดฟอยล์ด้วยนะครับผมว่าเราจะได้กันไหมใบแรกครับเป็นรุจิครับนี่ความพิเศษของการ์ดวอลนี้ครับก็คือด้านหนึ่งจะเป็นการ์ดอีกด้านหนึ่งเป็นสติกเกอร์นะครับนี่ครับรุจิครับเป็นชากะครับ ก็เป็นอีกร่างหนึ่งของเวกาพังนะครับผมชอบการ์ดวันพีชติมวอลอยู่อย่างหนึ่งก็คือ art ของตัวละครครับ จะเป็น art แบบเต็มตัวนะครับบากี้ครับหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับบากี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็น art เต็มตัวเลย ซึ่งก็หาการ์ดที่มี art แบบเต็มตัวเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่การ์ดของวอลเนี่ยก็จะเป็น art เต็มตัวหมดเลย ต่อไปเป็นโคบี้ครับผม แต่ความพิเศษของอันนี้เหมือนจะมีการ action ท่าทางด้วยนะครับ นี่ก็เป็นร่างของเวกาพังอีกหนึ่งนะครับ ก็คือเอลิสันครับ น่ารักมากเลยครับ แม่ค้าเขาจะขะให้นะครับร้านนี้ อ้าว ได้ซ้ำละ ปกติมันก็จะได้แบบซ้ำเยอะมากเลยครับ นี่ได้ซ้ำมาหนึ่งใบ เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยครับ ไม่ซ้ำแล้วครับ ได้เป็น ลิลิตครับ นะครับ จะเป็นอาร์ตแบบเต็มตัว แต่รอบนี้ก็เหมือนกับ จะดีไซน์การ์ดใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับ รอบที่แล้ว มาซ้ำแล้วครับ ลิลิตซ้ำครับ โคบี้ซ้ำอีกแล้วครับผม ปึ๊บคาตาคุริซ้ำนะครับ เริ่มซ้ำแล้วครับ <laughs> แต่แม่ค้าเขาบอกเขาก็ขะไว้ให้นะครับ ซากะซ้ำ ไม่ซ้ำแล้ว นี่สตุชชี่ครับ ก็เป็นสายลับของเวกาพังครับรอบเข้าไปอยู่กับ CP0 นะครับสตุชชี่ ไม่ซ้ำครับ เป็นอุซบครับ โอ้ เป็นรุจินะครับ เป็นร่างของครึ่งคนครึ่งผลปีศาจนะครับ เป็นร่างไฮบริด นี่ โอ้ สวยสวยสวยครับ ชึบ อ้าว ซ้ำอีกแล้ว ฮาบาริครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสวอตนะครับ เป็นทหารเรือนะครับ อยู่กลุ่มเดียวกับโคบี้นะครับ จินเบมาแล้วครับ แต่อาร์นี้เป็นอาร์ครึ่งตัวครับ จินเบ สวยนะครับ ต่อไป ชึบ โคบี้ซ้ำ จะหมดกองแรกแล้วครับ 20 ใบนะครับผม ชึบ รุจิอีกแล้วครับ จิซ้ำเยอะมาก ชึบ ซ้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่2กันนะครับ กองนี้ไม่ได้การพิเศษเลยนะครับผม จินเบซ้ำครับ ชึบ โคบี้ซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว <laughs> ซ้ำเยอะมากเลย ปึ๊บโอ้โหโคบี้มารัวๆเลยครับ นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่ได้คละดีๆนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีแต่การซ้ำกันเลยครับ นี่ครับ เราน่าจะซ้ำเยอะอยู่นะครับ ซ้ำทั้งนั้นเลย อ๋อซ้ำอีกแล้ว ว่า ไม่รู้แม่ค้าเขาคละให้หรือเปล่านะครับ ซ้ำเยอะมาก ปึ๊บโอ้โหซ้ำอีกแล้ว <laughs> ไม่มีใบอื่นออกมาเลยนะครับ ปึ๊บอ้าวซ้ำอีกแล้วครับ สงสัยจะ อ๋อซ้ำอีกแล้วครับ ซบ ซ้ำ ปึ๊บซ้ำอีกแล้ว โอ้ ปึ๊บ ก็ซ้ำอีกครับ ชึบอ้าวซ้ำอีก ไปปึ๊บสงสัยจะซ้ำทั้งกองครับ เอาไปสุดท้ายกองที่2ปึ๊บซ้ำอีกครับโอเคเดี๋ยวมาต่อกองที่3กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันต่อนะครับผมก็ซ้ำเยอะเหมือนกันครับอ้าวได้การ์ดพิเศษเลยครับเป็นฟังกี้ครับโอ้โหน้องแว็บน้องแว็บ เย่ครับได้การ์ดพิเศษแล้วครับ นี่ฟังกี้ครับสวยสวยครับสวย นะครับ เปิดมาได้สวยครับอ้าวการ์ดพิเศษอีกแล้ว โรบินครับผมโอ้ นี่ยังสวยเลยครับ นี่ บ๊อบบี้บ๊อบเอ๊ะอ๋อเป็นแป้งอะไรมั้งครับตอนแรกนึกว่าเป็นตำหนิไม่ใช่ครับแป้ง มาดีครับผมต่อไปครับ อึ๊บอ้าว ซ้ำเฉย อึ๊บซ้ำอีกแล้วโอ้โห นะครับ ซ้ำรัวๆ ซ้ำอีกแล้วโอ้โห ซ้ำเยอะมากๆเลยครับอันนี้ ได้โรบินพิเศษมาอีก1ใบครับ มีแป้งอะไรขาวๆด้วยนะ อ๋อได้โซโล่พิเศษครับ นี่สวยครับสวย มีแป้งเหรอแป้งอะไรไม่รู้ครับ ครับ พี่หลงของเราครับนี่ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำ โหได้มา2ใบ ซ้ำ2ใบเลยครับ โหดครับนี่ไม่ซ้ำโอ้โหพี่ทาโกรัสครับ มันจะได้ไม่ซ้ำ โอ้โห การซ้ำเยอะจริงครับ โอ้ อ้าวได้โซโล่ไม่ซ้ำครับ โอ้โหจะได้ใบไม่ซ้ำนี่ ซ้ำเยอะมากครับ นี่ครับ การ์ดวอลนะครับความยากในการสะสมคือมันได้แต่ใบซ้ำเนี่ยแหละครับ เนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยแบบ ผมได้แต่ใบซ้ำ ซ้ำหมดเลยจริงๆครับ โอ้โห โอ้โห ครับ โอ้เป็นอะไรที่แบบเก็บยากนะครับ ใบซ้ำเยอะมาก เยอะเกินไป อ้าวมาแล้วครับ แอตลาสครับ ไม่ซ้ำครับเราจะได้ตัวไม่ซ้ำ อ๋อ ครับกองสุดท้ายครับ20ใบสุดท้าย ก็ยังซ้ำอยู่นะครับ อ้าว อ๋อ นี่ error ครับ นี่ ใบโซโลแบบ error มันซ้อนครับเหมือนมีเงา ดูอันนี้ครับนี่ปกติ อันนี้คือ error โอ้โหใบ rare หรือเปล่าเนี่ย ได้ error ครับใบ rare ครับดูครับสองใบไม่เหมือนกันนี่ออกสีส้มๆด้วย มันเหมือนพิมพ์ซ้อนนะครับโอ้ยได้ของ rare ครับผม <laughs> ได้ของ rare ด้วยอ๋อยังซ้ำอยู่ ครับซ้ำครับ ก็ซ้ำอีก ซ้ำอีก ปึ๊บก็ซ้ำอีกครับ อ้าวซ้ำ ซ้ำครับ ซ้ำ น่าจะไม่ได้คละนะครับมันซ้ำขนาดนี้ ไม่ได้คละนะครับไม่คละเอาสองซองสุดท้ายครับ มาอีกแล้วครับโรบินครับ นี่ โรบินครับ ซองสุดท้ายก็ซ้ำครับ โอเคครับก็ได้ การ์ดพิเศษมานะครับทั้งหมด6ใบครับผม แล้วก็ได้ error มาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็เป็น การ์ดธรรมดาครับตอนที่เห็น ซ้ำกระจายครับซ้ำเป็นปึก ครับผม นี่ สากะนี่ยังเยอะ ไอ้น้องทหารเรือนี่ก็ยังเยอะครับ ก็ คงไม่ซื้อ มันซ้ำเยอะเกินนะครับก็ ไม่ไหวครับซ้ำเยอะขนาดนี้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ